คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
มันอยู่บ้านนั้นเห็นเปล่า
เออ เอาไหมเฮีย
เอาดิมึงอะไรกับกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ชั้นสองไอ้โจ้มึงอย่าเพิ่งไป ถอยหน้ามาลูกนึงมึงกับกูแตกนะเชี่ยแม่งหลายตัวโจ้เพื่อนมันล็อกไม่ได้
น็อก
เพื่อนมันอยู่ซ้ายโจ้ซ้ายตรงขอบชั้นบนสุด มา
เฮียกูน็อกอย่างไวเจ๊มาอยู่ตรงนี้สมองให้หน่อย
กูไม่มีโมงแล้วกูบอกแล้วกูไม่มีโมงใครมา
บังให้หน่อยเพื่อนบังให้หน่อย
เออ กูก็ตายแล้วอุ้ย ทุกคนมีคนหัวร้อนหนึ่ง
โอ้ย ไม่มีความ support เลยเพื่อนกูไม่คิดอะไรเลยเอาแต่ตัวเองเลย
แล้วมึงไปน้องได้ไงก่อนเฮ้ย มีคนแตกครับคุณครู
ความรักของเราแม่งไม่เท่ากันจริงว่ะเฮียกูนี่ถึงจะตายแล้วกูก็ชุบมึงศัตรูอยู่ข้างหน้ากูยังจะชุบ เจ๊กลับมา
เอาคือเอาเอาคือเอาไอ้เจ้าเอาไอ้เจ้าไอ้เหี้ยมามันอยู่หน้ากูไอ้เหี้ยเอามันเอามันข้างหน้ามึงเออมีตัวนึงข้างหน้ากูชุบกูก่อน มือระเบิดไอ้เหี้ยไม่ต้องชุบเพื่อนปะวะอ๋อ อะไรวะเนี่ย เอาคือเอาเอาคือเอาเอาคือเอา
เกย กูน่าจะปล่อยเพื่อนมึงดูดิมันอยู่ตั้งอย่างไกลเหี้ย บังให้กูสักเม็ดไม่ได้
แต่ความรักกูเติมเต็มได้ด้วย UC นะโจ
มึงโอนมาก่อน
เดี๋ยวลง stream กูเติมให้มึง300
โอ้ย พอหรือ
จะเอาไม่เอาเดี๋ยวไม่ 300 UC นะ
เอาดิประดองไว้ซื้อรถอ่ะโอ้น้อยไป
โอเค อ้าวหรือไม่เอาอ่ะไม่เอาก็ได้นะจริงๆไม่ต้องเท่าไหร่
300 บาท300 บาทไปซื้อรถเด้อ
อมเก่งอมเก่งก็โอมเก่งก็มีอมให้มิดเลยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะแล้วก็ส่วน อ๋อ นี่ไงเฮ้ยกูอยากเอามันว่ะ
โอ้โหให้ลองเอามันไอ้เหี้ยอยู่ตึกนี้อยู่เลย
มึงไม่รักกูแล้วหรอกูไม่น่ารักตรงไหน
ต้องบอกว่าทุกตรง
แล้วกูจะไปยังไงก่อนกูถามมึงเนี่ย
มึงก็วิ่งกลับไปบ้านดิไปเอารถ
รถคว่ำไปแล้ว
สมไม่ได้อะไรนะสม
เหนื่อยว่ะไอ้โจ้มึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิมึงไม่ทำอะไรเลยอะภาระกู
我想和你。